ส่อง 5 อันดับนักร้องลูกทุ่งสุดฮอตคิวงานแน่นตลอดทั้งเดือนมกราคม 2568 แต่ละคนบอกเลยว่าปังไม่หยุดฉุดไม่อยู่จริงๆ คิวงานแน่นตลอดทั้งเดือน บางวันรับงาน 2-3 งานกันเลยทีเดียว อันดับที่ 5 ไหมไทยใจตะวัน บอกเลยว่าไม่มีใครไม่รู้จักอย่างแน่นอนสำหรับนักร้องลูกทุ่งอีสานที่มีน้ำเสียงเป็นเอกลักษณ์และมีสไตล์การร้องที่เพราะและสนุกในแบบฉบับของตัวเอง และนอกจากน้ำเสียงเพราะๆแล้วเจ้าตัวนั้นก็ยังมีเข็มขัดและกระบี่คู่ใจสุดเฟี้ยว รวมถึงสไตล์การแต่งตัวสุดเท่ที่เป็นเอกลักษณ์ประจำตัวสุดๆ และเมื่อถามถึงคิวงานในเดือนมกราคม 2568 นี้ ต้องบอกเลยว่าคิวงานแน่นตลอดทั้งเดือน เพราะทั้งเดือนนี้ไหมไทยเตรียมขึ้นโชว์ไปแล้วถึง 19 งานเลยทีเดียว อันดับที่ 4 เบิ้ล ประทุมราช เรียกได้ว่าตอนนี้กลายเป็นขวัญใจของแฟนเพลงทั้งประเทศเพราะด้วยน้ำเสียงอันไพเราะแถมยังหล่อมากความสามารถ อีกทั้งเรื่องการแสดงก็ไม่เป็นสองรองใคร ส่วนเรื่องการแสดงโชว์บนเวที เรียกได้ว่าสะกดทุกสายตาของแฟนได้อย่างอยู่หมัด ไม่ว่าจะร้องกี่เพลง แฟนๆ ก็สามารถร้องตามได้ตั้งแต่ต้นจนจบคอนเสิร์ตเลยทีเดียวทำให้ในเดือนมกราคม 2568 นี้ หนุ่มเบิ้ลมีคิวงานแน่นตลอดทั้งเดือน และเตรียมขึ้นโชว์ทั้งหมด 30 งานด้วยกันชนิดที่เรียกได้ว่าแทบไม่มีเวลาพักผ่อนกันเลยทีเดียว อันดับที่ 3 ใหม่ พัชรี นักร้องลูกทุ่งสาวเสียงทรงพลัง มากความสามารถ มาพร้อมกับความสามารถแบบล้นตัว บอกเลยว่าเธอคนนี้ก็ไม่ธรรมดาเช่นกัน เพราะแต่ละเวทีเธอได้ขึ้นโชว์นั้นทำเอาแฟนๆติดอกติดใจ ทั้งน้ำเสียงเพราะๆและทรงพลัง อีกทั้งยังมีการส่งมุกจังหวะโบ๊ะบะและคำคมสุดฮาที่ทำเอาเขาน้ำตาเล็ด ยิ่งท่าเต้นเพื่อเป็นการขอบคุณแฟนๆและเจ้าภาพ มาพร้อมกับจังหวะมันๆ จนกลายเป็นไวรัลทั่วทั้งโลกออนไลน์เลยทีเดียว ขณะที่คิวงานในเดือนมกราคม 2568 นี้ บอกเลยว่าแน่นเอียดตลอดทั้งเดือนเช่นกัน ซึ่งเดือนนี้เธอเตรียมขึ้นโชว์ทั้งหมดถึง 34 งาน บอกเลยว่าปังไม่หยุดฉุดไม่อยู่จริงๆค่ะ อันดับที่ 2 จ๊ะ นงผณีมหาไทย เรียกได้ว่าเป็นนักร้องลูกทุ่งสาวสุดฮอตเบอร์ต้นของประเทศเลยก็ว่าได้ ซึ่งสำหรับสาวจ๊ะบอกเลยว่าเธอนั้นเป็นนักร้องเสียงเพราะเต็มไปด้วยความสวยและเสน่ห์ล้นตัว และนอกจากการร้องเพลงแล้วเธอยังเก่งรอบด้าน ส่วนเรื่องการแสดงก็ไม่เป็นสองรองใครเช่นกัน ซึ่งเธอนั้นก็มีผลงานใหม่ๆออกมาให้แฟนได้ติดตามตลอด ขณะที่เรื่องของการขึ้นโชว์บนเวทีบอกเลยว่าใส่สุดเล่นสุด ไม่ว่าจะเป็นการตบมุกการร้องเพลงการเต้น จนแฟนๆพากันติดอกติดใจไปตามๆกัน อยากตามไปส่งกำลังใจให้สาวจ๊ะทุกเวทีเลยก็ว่าได้ ส่วนคิวงานในเดือนมกราคม 2568 นี้ สาวจ๊ะก็เตรียมขึ้นโชว์ไปแน่นๆทั้งหมดถึง 40 งานเลยทีเดียว ไม่รู้จริงๆว่าสาวจ๊ะหาเวลาที่ไหนไปพักผ่อน แต่ที่แน่ๆคิวงานปังตลอดทั้งเดือนทั้งปีเลยก็ว่าได้ อันดับที่ 1 ลำไย ไหทองคำ ถ้าถามถึงนักร้องลูกทุ่งสาวสุดฮอตคิวงานแน่นตลอดทั้งปี บอกเลยว่าจะเป็นใครไปไม่ได้อีกแล้ว นอกจากสาวลำไย ซึ่งสาวลำไยเองก็เป็นคนที่น่ารักและนอบน้อมถ่อมตน ส่วนเรื่องเสียงร้องบอกเลยว่าไม่ต้องพูดถึง เพราะถ้าใครที่ได้ฟังบอกเลยว่าหูเคลือบทองไปตามๆกันเลยทีเดียว เพราะน้ำเสียงอันไพเราะและกินใจเกิน ไม่ว่าจะเป็นเพลงช้าหรือเพลงเร็วก็สามารถสะกดแฟนๆได้อย่างอยู่หมัด และการขึ้นแสดงโชว์แต่ละครั้งบอกเลยว่าทำเอาแฟนๆแทบไม่อยากให้จบคอนเสิร์ตกันเลยทีเดียว เพราะเธอสามารถ entertain แฟนๆได้เป็นอย่างดี ทั้งเรื่องการร้องและการเต้น รวมไปถึงแดนเซอร์และนักดนตรี บอกเลยว่าปังยกวงกันเลยทีเดียว ส่วนเรื่องคิวงานของเธอนั้นเรียกได้ว่าแน่นแล้วแน่นอีกแน่นจริงๆ ถึ ซึ่งขณะที่เจ้าภาพที่อยากจะจ้างงาน บอกเลยว่าก็ต้องจองคิวกันข้ามปี ซึ่งในเดือนมกราคมนี้สาวลำไยและวงเตรียมขึ้นโชว์ทั้งหมดถึง 55 งานกันเลยทีเดียว บอกเลยว่าแน่นเอียดตลอดทั้ง 31 วัน และบางวันก็รับไปถึง 2-3 คิวงานกันเลยทีเดียว บอกเลยว่าปังไม่หยุดฉุดไม่อยู่จริงๆค่ะ